แต่ว่ามันยังมีความหมายที่ละเอียดประณีตไปกว่านั้น ความเป็นผัวเป็นเมียนี่ก็สำหรับยึดมั่นถือมั่นรักใคร่หวงแหนอย่างหลับหูหลับตา ที่อย่าขาดจากความรู้สึกชนิดนั้น ผัวเมียก็กลายเป็นเพื่อน เป็นเพื่อนเดินทางสำหรับไปนิพพานนู่น ความหมายอย่างผัวเมียตามภาษาชาวบ้านเลิกไม่มี มีแต่เพื่อนเดินทางเพื่อนช่วยชีวิตนี่เบาขึ้น ก้าวหน้าในทางสติปัญญาเร็วขึ้นรู้จักสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเร็วขึ้น ไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งแวดล้อมใดๆเนี่ยเป็นเพื่อนคู่หูสำหรับจะเอาชนะสิ่งหลอกลวงในโลก อย่างนี้ก็เรียกว่าอย่าขาดจากผัวเมียจากความเป็นผัวเป็นเมียสำหรับมัวเมาในกามารมณ์ หรือในเรื่องทรัพย์สมบัติพัสถาน กลายเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายช่วยกันให้เกิดความง่ายในการดำรงชีวิตเดินทางสูงขึ้นไปสูงขึ้นไปสูงขึ้นไปจนบรรลุนิพพาน อย่าขาดจาก ความเป็นผัวเป็นเมีย ด้วยอำนาจอตัมมยตา เห็นความหลอกลวงทั้งความเป็นผัวเป็นเมียความยุ่งยากความลำบากที่มาแห่งความยุ่งยากลำบาก ไม่เอากับมัน กูไม่เอากับมึงอีกต่อไปไอ้ความเป็นผัวเป็นเมีย มาเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายเดินทางไปนิพพานกันดีกว่านี่ประโยชน์ของอตัมมยตา อ้าวทีนี้อันสุดท้ายแล้วอันสุดท้าย อย่าขาดจากอบายมุข นี่เป็นปัญหา โดยพื้นฐานของคนทั่วไปของรัฐบาลหรือของประเทศชาติใดๆล้วนแต่มีปัญหากันอยู่ทั่วโลกที่ประชาชนมันหลงไหลในอบายมุข จนรัฐบาลได้ภาษีจากอบายมุขมากกว่าภาษีใดๆนั่นมันจึงเลิกยาก เราจะอย่าขาดจากอบายมุขก็ต้องด้วยอตัมมยตา ข้อแรกว่าจากของเมาของมึนเมาเสพติดทุกชนิด จะเป็นเพียงบุหรี่หรือเป็นเหล้าหรือเป็น อะไรเป็นเรื่องของมึนเมาอย่างร้ายกาจเป็น เฮโรอีนเป็นนั่นก็สุดท้ายที่ว่าของมึนเมาเนี่ยจะอย่าขาดจากมันได้ก็ต้องมีสิ่งที่เรียกว่าอตัมมยตาเกิดขึ้น คือมองเห็นชัดว่ามันเป็นอย่างไรมันเลวร้ายเท่าไรมันหลอกลวงเท่าไร มันทำให้โง่เท่าไรเนี่ยเห็นถึงที่สุดแล้วมันก็จะรู้สึกเป็นอตัมมยตา โอ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วกูไม่เอากับมึงแล้ว นี่มันก็จะเลิกบุหรี่ได้เลิกเหล้าได้เลิกเสพติดอะไรๆได้ ดื่มน้ำเมา คือดื่มของเมาจะเป็นดื่มจะกินเป็นสูบเป็นทาเป็นอะไรก็ตามที่ใช้กับของเสพติดมึนเมาทั้งหลาย จงแก้โดยความรู้ที่เห็น ตามเป็นจริงของสิ่งนั้นนั่นจนเกิดความรู้สึกที่เรียกว่าอตัมมยตา ไม่อาศัยมึงอีกต่อไปแล้วไม่พึ่งพามึงอีกต่อไปแล้วไม่ปล่อยให้มึง ข่มเหงกูต่อไปอีกแล้วเนี่ยอตัมมยตา ที่มันจะละอบายมุข ของมึนเมา เที่ยวกลางคืน ก็เหมือนกันแหละ จะศึกษาเห็นในความหลอกลวงความโง่ของตัวเองบูชาความสำราญสำเริงในการเที่ยวกลางคืน เหมือนอย่างที่เห็นกันอยู่ มันก็เกิดความรู้สึกชนิดเดียวกันว่าไม่ไหวไม่ไหวกูไม่เอากับมึงแล้วก็เลิกได้ ดูการเล่น การเล่นนี่เขาก็ประดิษฐ์ขึ้นมาว่าจะล้วงกระเป๋าคนโง่ เราชอบพาลูกไปดูหนังดูละคร มีพ่อแม่คนไหนบ้างที่พาลูกเล็กๆจูงลูก ไปดูหนังดู ไปที่โรงหนังโรงละครแล้วบอกลูกว่าโอ้ลูกเอ๋ยทั้งหมดนี้เขามีไว้ให้เราโง่ นี่ใครเคยทำอย่างนี้บ้าง พ่อแม่คนไหนเคยทำอย่างนี้บ้าง นี่แต่ว่ามึงจะไปดูที่ไหนจะดูอย่างไรกูจะพาไปดูจะซื้อตั๋วให้อะไรก็ได้นี่ ไอ้พ่อแม่เนี่ยมันเป็นผู้ทำให้ลูกมัน เป็นอย่างนั้นเสีย ก็เลย พอใจการเล่น การแสดงการเล่นการอะไรต่างๆจะเป็นหนังละครก็ดีไม่จะเป็นกีฬาเช่นฟุตบอลก็ดี มันไม่เป็นการศึกษามันไม่เป็นการแสดงน้ำใจนักกีฬา เพราะว่าในสนามฟุตบอลมันมีน้ำใจของความเห็นแก่ตัว มีแต่การเอาเปรียบพร้อมที่จะเอาเปรียบเอาเปรียบจนถูกลงโทษนั่นก็มีในสนามกีฬา ที่บ้าที่สุดก็มีคำว่าแก้แค้น ในสนามกีฬาไหนมีคำว่าแก้แค้นในที่นั้นไม่มีกีฬาไม่มีความเป็นกีฬา นักกีฬาสนามกีฬาสมัยนี้มันเต็มไปด้วยคำว่าแก้แค้น เป็นเต็มไปด้วยการหาช่องทางเอาเปรียบ หลอกลวง มันก็ไม่มีผลดีอะไรแก่จิตใจการเล่นชนิดนี้ ไอ้การเล่นนี่มันเป็นสิ่งกระเล้ากระโลมใจมันก็ทำให้จิตใจร่าเริงขึงขังขึ้นมาพักหนึ่งนะแต่แล้วมันก็ไม่ได้อะไร กี่มากน้อย ดูพอมันรู้เรื่อง แล้วก็ไม่ต้องรู้ ทีนี้ก็เล่นการพนัน นี่มันเป็นผีสิง ในความยึดมั่นในการได้ในความเป็นบวกในความได้มันมากจนเป็นผีสิงมันคอยจ้องแต่จะได้ มันไม่มองเห็นช่องทางที่จะแพ้หรือไม่เห็นช่องทางที่ว่า เจ้าบ่อนนายมือเขาเจ้ามือเขาได้เปรียบเพราะเขาเก็บค่าตรงตลอดเวลามันไม่มองเห็น การพนันนี่ ตั้งอยู่ บนกิเลสของโลภะของโทสะของโมหะครบถ้วน เหมือนนั่งอยู่ในบ่อนพนันจะเกิดกิเลสครบทั้งสามอย่างสามประการเผาหลน เป็นผีอย่างร้ายก็ไม่มีใครสนใจ ไม่มีใครเกลียดใครกลัว จนกว่าจะศึกษามันให้รู้ว่ามันเป็นอย่างนั้นแล้วจะเกิดอากรรมอตัมมยตาว่าไม่ไหวไม่ไหวเอากับมันไม่ได้ แล้วมีข้อต่อไปว่าคบคนชั่วเป็นเพื่อน เพราะมันมองเห็นแต่ประโยชน์ หรือความสุข ผิวเผิน ความรู้สึกชั่วแล่น ทางอารมณ์ทางอายตนะ ซึ่งคนที่ไม่มีศีลธรรมเขาบูชากันนัก ความอร่อยอร่อยทางอายตนะชั่วแล่นทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ไม่ต้องทำอะไรขอให้ได้ทำแต่อย่างนี้ คนพวกนี้ มีอวิชชาพิเศษ เห็นกงจักรเป็นดอกบัว ต้องศึกษาเรื่องของคำว่าความชั่วคนชั่ว การทำชั่ว จนเห็นว่าเอากับมันไม่ไหวเอากับมันไม่ไหวอตัมมยตาเกิดมาละ ความชั่ว ละการคบคนชั่ว ได้ อันสุดท้ายว่าเกียจคร้านทำการงาน นี่มันเป็นคนที่ไม่รู้จักสิ่งที่เรียกว่าธรรมะ ธรรมะคือหน้าที่ หน้าที่คือสิ่งสูงสุดจนพระพุทธเจ้าก็บูชา คนบางคนจะคิดว่ามันสูงสุดอยู่ที่พระพุทธเจ้า นี่มันหลับตา มันไม่มองเห็นว่าพระพุทธเจ้ายังบูชาสิ่งที่สูงไปกว่าพระพุทธเจ้าสิ่งนั้นคือหน้าที่ เมื่อพระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วใหม่ๆท่านสงวนว่าเอ้ยต่อไปนี้จะเคารพใครนะจะเคารพใครเมื่อตรัสรู้อย่างนี้แล้ว วนไปวนมาตกลงว่าโอ้เคารพหน้าที่เคารพธรรมะคือหน้าที่หน้าที่คือธรรมะ หน้าที่คือดับทุกข์ของตัวให้ได้และช่วยผู้อื่นให้ดับทุกข์ได้ด้วยหน้าที่ของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเลยบูชาหน้าที่เคารพหน้าที่และประกาศก้องไปในเวลานั้นเลยว่าพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ทั้งอดีตปัจจุบันอนาคต ล้วนแต่บูชาหน้าที่บูชาหน้าที่ สุขพอใจสบาย เมื่อทำหน้าที่ ท่านเลยทำหน้าที่ สูงสุด อยากจะพูด บ่อยๆเรื่องพระพุทธเจ้าทำหน้าที่ ก่อนสว่างหัวรุ่งหรือก่อนหัวรุ่ง ท่านก็ สอดส่องไปทั่วทุกหนทุกแห่งว่าวันนี้ควรจะไปทางไหน ไปโปรดสัตว์คือไปบิณฑบาต ไปบิณฑบาตคือไปหาโอกาสพบกับคนคนนั้นได้พบกับคนคนนั้นได้พูดได้จาได้ฉันอาหารที่บ้านที่เรือนของเขาสนทนาพาทีอะไรกันนี่จะไปทางไหนวันนี้ จะไปบ้าน เศรษฐีหรือจะไปบ้านคนธรรมดาหรือจะไปบ้านคนจนหรือจะไป สำนักเดียรถีอื่นที่ตรงกันข้ามที่เป็นปฏิปักษ์ก็ไป ตกลงพระทัยแล้วสว่างขึ้นก็บิณฑบาตทางนั้นไปทางนั้นได้พบได้ ทำตามที่ทรงประสงค์บางทีก็ไป โปรดชาวนาที่กำลังไถนาอยู่กับควายกับวัว ท่านก็ยังทำได้ เที่ยงร้อนก็พักนิดหน่อย บ่ายมาถึงวัดก็ โปรดคนที่ไปหาถึงวัดไปฟังธรรมที่วัด พอค่ำลงก็โปรดภิกษุสามเณร ที่อยู่ประจำวัด พอดึกเข้าก็แก้ปัญหาเทวดาคือคนชั้นสูงเรียกว่าเทวดามาจากสวรรค์ก็ได้เป็นพระราชามหากษัตริย์ก็ได้เรียกว่าเทวดา ล้วนแต่ไปหาตอนดึกทั้งนั้นข้อความนี้มันมีในพระบาลี พระเจ้าแผ่นดินยกกองทัพถือคบเพลิงไปเฝ้าพระพุทธเจ้าทูลถามปัญหาล้วนแต่ไปกลางดึกตอนดึกเนี่ย เสร็จแล้วพักผ่อนนิดหน่อยมันก็หัวรุ่งอีก ก็เล็งญาณสองโลกก็จะไปไหนต่ออีก นี่พระพุทธเจ้าทำหน้าที่ครบวงจรเนี่ยพวกเราทำอย่างนี้บ้างหรือเปล่า ช่วยบูชาหน้าที่เหมือนพระพุทธเจ้าเลย พระพุทธเจ้าท่านจะไปไหนต้องเดิน เพราะไม่มีรถยนต์ แล้วท่านไม่ นั่งยานพาหนะที่เทียมด้วยสิ่งที่มีชีวิต จะมีเกวียนหรือมีรถม้าท่านก็ไม่ นั่งยานที่เทียมด้วยสิ่งมีชีวิต ท่านก็ต้องเดินแต่นั้น การเดินเป็นโยชน์โยชน์ก็เป็นของธรรมดาสำหรับพระพุทธเจ้าท่านก็เดินเดินเพื่อจะไปโปรดที่บ้านอื่นเมืองอื่น เป็นวงจรทั้งวันทั้งคืนทั้งวันทั้งคืน ไอ้วันที่จะปรินิพพานวันนั้นกลางวันยังเดินอยู่เป็นโยชน์โยชน์เดินอยู่เป็นโยชน์โยชน์คืนนี้จะนิพพาน นี่จะนิพพานอยู่รำรอดแล้วก็ยังมีคนมาถามปัญหา เป็นปริพาชกในลัทธิอื่นมาถามปัญหาขอให้โปรด พระสงฆ์ที่อยู่ที่นั่นเห็นโอ้นี่มันมากเกินไปแล้วหมอนี่ไล่ไปไปไป อย่ามากวนพระพุทธเจ้าจะนิพพาน พระพุทธเจ้าโอ้อย่าห้ามมันอย่าห้ามมันเรียกมันมาเรียกมันมาเอามาให้มันเข้ามาแล้วก็มา ให้ถามปัญหาก็ตรัสตอบสั่งสอนจนมันบรรลุธรรมะชนิดที่เป็นพระอรหันต์ได้ ถ้าต่อมาไม่เท่าไรไม่กี่นาที ท่านก็นิพพาน จะไม่ให้เรียกว่าท่านทำงานจนตาย ได้หรือไม่ได้ ได้ยังไงต้องเรียกได้ว่าท่านทำหน้าที่ของท่านจน หน้าที่สุดท้าย นี่เราทำอย่างนั้นหรือเปล่า เราคดโกงหน้าที่บิดพลิ้วหน้าที่เอาเปรียบหน้าที่หรือเปล่า เราเกลียดเหงื่อกันหรือเปล่า ถ้าเราเกลียดเหงื่อแล้วไม่มีหวังที่เราจะทำหน้าที่บูชาหน้าที่ ถ้าเราบูชาเหงื่อว่าเป็นพระเจ้าจะโปรดเราแล้วก็ได้ จะพอใจในการทำหน้าที่ ขอให้ทุกคนบูชาเหงื่อบูชาเหงื่อ เหงื่อนี่แหละเป็นพระเจ้า อย่าหวังว่าพระเจ้าที่ไหนจะมาช่วย พระเจ้าไม่มาช่วยคนไม่มีเหงื่อ พอมีเหงื่อเหงื่อนั่นแหละกลายเป็นพระเจ้าแล้วมันช่วย นั่นขอให้ทุกคนบูชาเหงื่อ ซึ่งเป็นปฏิกิริยาจากการทำงานหรือทำหน้าที่ ถ้าบูชาเหงื่อกันแล้ว ไม่มีใครว่างงานเป็นแสนแสนเหมือนเดี๋ยวนี้ พวกจบปริญญายังว่างงานอยู่เป็นแสน เพราะมันไม่บูชาเหงื่อ ถ้ามันบูชาเหงื่อมีงานทำทุกคน จะไม่มีปัญหาอะไรเลย นั่นใครเคารพหน้าที่บูชาหน้าที่ซึ่งเป็นสิ่งสูงสุดที่แม้แต่พระพุทธเจ้าก็เคารพ ความเกียจคร้านจะหายไปเพราะมองเห็นความจริงอันนี้ มองเห็นความจริงอันนี้อตัมมยตาก็เกิดขึ้น ทำลายล้างความ เกียจคร้าน ความไม่รักหน้าที่ไม่บูชาหน้าที่ให้หมดไป หน้าที่ก็กลายเป็นสิ่งที่พอใจชื่นอกชื่นใจถูกต้องพอใจถูกต้องพอใจถูกต้องพอใจทั้งวันทั้งคืน นั่น ผลของอตัมมยตา ในการละเสียได้ซึ่ง ความเกลียดหน้าที่ไม่ชอบทำงาน เราจะจบมั้งอตัมมยตา ช่วยให้ยาอะไรได้บ้าง ยาจากภพทุกๆภพ ยาจากกรรมทุกๆความหมาย ยาจากอิทัปปัจจยตาไม่ต้องเป็นไปตามกระแสแห่งอิทัปปัจจยตา ยาจากพระเจ้าพระเจ้าไม่ต้องมาช่วย ยาจากตัวเองยาจากอัตตาตัวเองที่เป็นมายา ให้มีตัวเองซึ่งไม่ใช่ตัวเองฟังแล้วเหมือนกับพูดเล่นหรือโกหกจงมีตัวเองชนิดที่ไม่ใช่ตัวเอง ถือเอาเป็นตัวเองโดยสมมติชั่วคราวไปวันวันหนึ่งกัน มีตัวเองซึ่งไม่ใช่ตัวเองอย่าขาดจากตัวเอง อย่าขาดจากวัฏฏะที่จะต้องเวียนว่ายไปใน กรรมกิเลสและวิบากอย่าขาดจากโลก อย่าขาดจากสังขารการปรุงแต่งอย่าขาดจากสิ่งที่เป็นมายาหลอกลวงอย่าจากกิเลส อย่าจากความหลงไหลในอำนาจวาสนาบารมีอย่าขาดจากโชคชะตา อย่าขาดจากโรคในทางวิญญาณอย่าขาดจากสิ่งที่ตื่นเต้นความตื่นเต้นความน่ามหัศจรรย์ใดๆอย่าขาดจากปัจจัยที่เป็นการประเล้าประโลมจิต อย่าขาดจากความเป็นผัวเป็นเมีย อย่าขาดจากอบายมุขทุกชนิดพอแล้วมันมากเกินไปแล้ว ที่พูดให้มากนี่ก็เพื่อมันให้มันได้เผื่อเลือก ใครมีปัญหาอย่างไรก็มันก็จะมีเพียงข้อเดียวจะได้เลือกเอาว่าให้มันตรงกับเรื่องของตัว แล้วก็อย่าขาดจากสิ่งนั้น เอาทีนี้ก็เหลืออยู่แต่ว่าทำอย่างไรจะมีอตัมมยตา นี่พูดมาหลายครั้งหลายหนแล้ว แต่ที่ผู้ที่ฟังอยู่ที่นี่อาจจะไม่เคยได้ยิน ก็ขอบอกโดยข้าวเงื่อนสักหน่อยว่า ให้เห็นความเป็นอนิจจังของสิ่งทั้งหลายทั้งปวง ที่เป็นสังขารมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตอะไรก็ตาม มันเปลี่ยนแปลงเรื่อยตามกฎของธรรมชาติ เพราะว่ามันเป็นเพียงธรรมชาติมันก็ต้องเป็นไปตามกฎของธรรมชาติ เมื่อเป็นไปตามกฎของธรรมชาติมันก็เปลี่ยนแปลงเรื่อยไป ทั้งส่วนที่เป็นวัตถุและส่วนที่เป็นจิตใจมันเปลี่ยนแปลงเรื่อย นี่เรียกว่าอนิจจังเปลี่ยนแปลงเรื่อย เมื่อเปลี่ยนแปลงเรื่อยมันก็ลำบากในการที่จะเป็นอยู่เพราะมันเปลี่ยนแปลงเรื่อยมันจึงลำบากในการที่จะเป็นอยู่นั่นแหละคือทุกขัง หรือทุกขตาความเป็นทุกข์ เมื่อมันเปลี่ยนแปลงเรื่อยเลยเป็นทุกข์อย่างนี้มันก็เป็นอนัตตามันต่อต้านไว้ไม่ได้มันไม่มีสิ่งที่ต่อต้าน ความเปลี่ยนแปลงนี้ได้หรือความทุกข์นี้ได้ มันจึงเป็นอนัตตา หรือเป็นอนัตตาความเป็นของไม่ใช่ตน เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา แล้วก็เห็นความจริงที่เรียกว่าธรรมัตถิตตา ความที่มัน ตั้งอยู่ตามธรรมดาของมันอย่างนี้เองตั้งอยู่ตามธรรมดาของมันอย่างนี้เอง เห็นธรรมัตถิตตา แล้วก็เห็นชัดลงไปโอ้มันเป็นธรรมนิยามตามันมีกฎธรรมชาติบังคับอยู่ มันเป็นไปตามกฎของธรรมชาติ เมื่อมันเป็นตามกฎของธรรมชาติก็มี การเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยอยู่เสมอนี่เรียกว่าอิทัป ปัจจยตา ความที่มันต้องเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยอยู่เนืองนิด เห็นอิทัปปัจจยตา ลึกเข้าลึกเข้าไปโอ้มันไม่มีตัวตนนี่เว้ยมันมีแต่กระแสแห่งอิทัปปัจจยตา เรียกว่าเห็นสุญญตาสุญญตาความว่างจากตัวตน เห็นสุญญตาถึงที่สุดแล้วก็จะเห็นอันสุดท้ายว่า ตถาตา ตถาตามันเป็นเช่นนั่นเองเช่นนั่นเองไม่เป็นอย่างอื่นเป็นเช่นนี้เท่านี้ เรียกว่าเป็นเช่นนั่นเอง ใครเห็นตถาตาเห็นตถาก็เป็นพระตถาคต นี่มันเช่นนี้เอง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 ไม่แปลกไม่ อะไร ไม่ผิดไปจากความเป็นเช่นนี้จะไปตามความต้องการของใครไม่ได้ต้องเป็นเช่นนี้เอง จึงเกิดความรู้สึกว่ากูเอากับมันไม่ไหวแล้วโว้ยนั่นน่ะคืออตัมมยตาอตัมมยตามันเกิดขึ้น กูเอากับมึงไม่ได้แล้วเลิกกันทีพอกันที นี่ความหมายแห่งอตัมมยตาจะอยู่ในระดับสูงสุดละกิเลสก็ตามก็ได้ ระดับกลางๆไอ้คนทั่วไประดับบ้านเรือนนี้ก็ได้ ในความรู้สึกที่ว่ากูเอากับมึงไม่ไหวอีกแล้วนี่นั่นน่ะ พูดเป็นคำหยาบ ชาวบ้านอย่างนี้มันฟังง่ายจำง่าย ซึ่งขอ พิจารณาให้ดีให้เห็นว่าแม้แต่หย่าผัวหย่าเมีย มันก็ต้องมีอตัมมยตา จะหย่าบุหรี่หย่าเหล้าหย่าการพนันอย่างก็ต้องมีอตัมมยตา ขอให้ทุกคนรู้จักใช้อตัมมยตาให้เป็นประโยชน์ อย่าให้เสียทีที่เป็นหลักสำคัญในพระพุทธศาสนา มันเป็นอยู่ที่ตรงกลางระหว่างฝ่ายโลกกับฝ่ายโลกุตตระ ความรู้ฝ่าย โลกียะเนี่ยความรู้ ธรรมทิฏฐิญาณว่าไอ้โลกหรือสังขารเป็นอย่างไรเป็นอย่างไรเป็นอย่างมาสูงสุดตรงที่มันเกิดอตัมมยตา เพราะฝ่ายนี้หลังจากนี้มันจะเป็นฝ่าย เบื่อหน่ายคลายกำหนัดบรรลุมรรคผลนิพพาน นิพพิทาเบื่อหน่ายวิราคะคลายกำหนัด นิโรธะดับปฏินิสสัคคะรู้ว่าดับ นี่เป็นนิพพิทาเบื่อหน่ายวิราคะคลายกำหนัด วิมุตติหลุดพ้นจากความยึดมั่นถือมั่นวิมุตติญาณทัศนะรู้ว่าหลุดพ้นแล้วอย่างนี้ก็ได้ แล้วจะใช้กระแสไหน นิพพิทาเบื่อหน่ายวิราคะคลายกำหนัดวิมุตติหลุดพ้น วิสุทธิ์ บริสุทธิ์ จากความทุกข์สันติมีความสงบสุขนิพพานเป็นนิพพานอย่างนี้ก็ได้ นี่อตัมมยตานะมันอยู่ตรงกลาง เป็น จุดเปลี่ยนกันแล้วกัน เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อตรงนั้นนะ ฝ่ายนี้ก็เป็นโลกฝ่ายนี้ก็เป็นโลกุตตระ เนื้อฝ่ายนี้ก็เป็นความทุกข์ฝ่ายนี้ก็เป็นความดับทุกข์ไอ้จุดนี้อยู่ตรงกลาง เป็นจุดเปลี่ยน คือความรู้สึกถึงที่สุด ต่อสิ่งนั้นๆที่เคยหลงเคยยึดถืออยู่ว่าโอ้ไม่ไหวกูเอากับมึงไม่ได้ต่อไปแล้ว นี่แหละอตัมมยตา จะบรรลุมรรคผลนิพพานได้ก็อตัมมยตา จะละความชั่วที่รองลงมาได้ก็อตัมมยตา จะเป็นอิสระจากความชั่วความผิดความเลวร้ายทั้งหลายก็เพราะอตัมมยตาอตัมมยตา มันแปลกหูสำหรับผู้ที่ไม่เคยได้ยิน แต่เป็นคำกล่าวที่มีอยู่ในพระบาลี ที่ไม่เคยมีใครเอามาพูดบางทีจะเป็นเพราะไม่รู้ว่าอะไรเพราะไม่รู้ว่าอะไร อาตมาก็สนใจเรื่องนี้อยู่นานนาน เป็นปีๆจึงพบเข้าเงื่อนว่าอ๋อมันคือจุดนี้เป็นจุดเปลี่ยน ละกามด้วยรูปละรูปด้วยอรูปละอรูปด้วยอตัมมยตามันก็หมดแหละ เมื่อละกามละรูปละอรูปแล้วก็คือละทุกสิ่ง ละทุกสิ่งด้วยอตัมมยตา หวังว่าท่านทั้งหลายจะได้รู้จักอตัมมยตา รู้ มากขึ้นจนเพียงพอ ที่จะเอาไปใช้เป็นประโยชน์ได้ ให้สมศักดิ์ศรีของพุทธบริษัทเอาอีกแล้วบ้าอีกแล้วมีศักดิ์ศรีอีกแล้ว อย่าไปบ้าศักดิ์ศรีก็อีก มีอตัมมยตาสำหรับแก้ปัญหาทั้งหลายทั้งปวง ตัณหาจะหลุดไปก็เพราะอำนาจของอตัมมยตา คือความเห็นว่า ถ้าอยู่กับสิ่งนั้นไม่ได้อีกต่อไปต้องเลิกต้องหย่ากันที นี่เรื่องอตัมมยตา จะใช้หย่าอะไรได้บ้าง สรุปความว่าหย่าจากทุกสิ่งที่ไม่ควรจะผูกพันกันอยู่ หรือคบค้ากัน ความเป็นพุทธบริษัทก็จะมีเป็นผู้รู้ความจริง เป็นผู้ตื่นจากหลับคือกิเลส เป็นผู้เบิกบานเหมือนดอกไม้ที่เบิกบานและไม่รู้จักโรย นี่การบรรยายนี่ก็ สมควรแก่เวลา แล้วก็สมควรแก่เรี่ยวแรงที่จะพูด หมดแรงจะพูด จึงต้องขอยุติการบรรยาย หวังว่าท่านทั้งหลายคงจะได้ความรู้ความเข้าใจเพิ่มขึ้นบ้างไม่เป็นแน่ อาตมาขอยุติการบรรยายเปิดโอกาสให้พระคุณเจ้าทั้งหลาย ได้สวดบทพระธรรมในคณะสาธยาย ให้เกิดกำลังใจ ในการที่จะปฏิบัติธรรมะแก่ผู้ได้ยินได้ฟังสืบต่อไป ในกาลบัดนี้